สวย ชุบชับชุบชับเลย เรียบร้อย อันตีนี้ก็ตาย 100% น่ะ นี่ไงล่ะวาเลนติน่าเรียบร้อยครับผมแบบนี้1 ulti 1 kill แน่นอน โอ้ยหูล้าน Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Mobile Legends Bang Bang เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และยังรับเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรี และสะสมส่วนลดได้สูงสุดถึง 25% เยอะมาก มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และช่องทางการชำระใหม่ S Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง hybridx กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่ม Saber ที่ผมอยากได้มานานแล้ว คือเป็น skin ที่ผมอยากได้จริงๆ แต่จริงๆอ่ะมันมีอีกหลาย skin เลยนะ ที่แบบว่าเข้ามาในวันที่ 1 คือเยอะมากครับ ไม่ใช่ Saber อย่างเดียวนะ เป็น skin ของซาเวีย มีลาปงลาปู มีแบบโอ้หลายตัวละครเลยแบบกูชิออนก็มีดูดิ แบบแต่ละ skin คือแบบ โคตรสวย ดูแต่ skin คือแบบสวยมาก แล้วก็มีซาเวีย มีอลิสด้วย อันนี้ผมก็อยากได้เหมือนกัน เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เอกเล่นนะ อันนี้ แล้วก็มีบาดัง โอ้โห skin แต่ละ skin คือแบบ โอ้เอฟเฟกต์สุดยอดสวยจัด แล้วก็มีชางเอ๋อด้วย ชางเอ๋อนี่แอบน่ารักนะ เอกบอกเลยชางเอ๋อเนี่ย นี่แล้วก็อีกหนึ่งตัว ตัวแทนแห่งแดนเทพ ลาปูบู
ลาปูสวยสวย
อุ้ย สวยจัดอะ สวยมาก โอเคครับผมก็ Happy New Year ทุกคนด้วยนะครับผมมาได้เวลาของเราแล้วที่เราสุ่ม Saber ผมอยากได้ Saber มันมาแล้วครับ Saber ร่าง Storm อันนี้คือน่าสนใจมาก นี่ครับ Saber ร่างนี้ โอ้โหเอฟเฟกต์กระตุกกันเลยทีเดียว สวยจัด โอ้โห ดูสวยมาก อันนี้คืออะไรเนี่ย หมุนแบบไม่ก่อเสา อันเนี้ยมันดีตรงที่ว่าไอ้ลูกแก้วอะที่เราเคยสุ่มเอาไว้แล้วอะของครั้งก่อนอะไอ้วงล้อเวทมนต์อะมันใช้กับของเก่าได้ เนี่ยผมมี 130 อยู่แล้ว ผมต้องหาอีก 70 ลูก เพื่อที่จะได้ Saber Codename Storm นั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันดีกว่าว่าผมจะใช้เงินทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ มาเต็มตัวเลยดีกว่า ตอนนี้เรามี 4,386 นะครับผมโอเค
สกินนี้ที่ผมเห็นในเพจสปอย
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมทุกคนไปกันเลยดีกว่า เรามีลูกแก้ว 130 หาอีก 70 เราลดนะครับ 20% จาก 270 เป็น 216 เริ่มเลย 4386 จดก่อน คือไม่ต้องลุ้นเหรอทำไมอ่ะ มันไม่ต้องลุ้นเหรอ คือมันครบใช่ป่ะ มันไม่ต้องลุ้นเหรอ อันเนี้ย คือมันสามารถเต็ม 200 แล้วคือได้เลย อ๋อ มันตีไปจำนวนโดยที่ไม่ต้องสุ่ม
ออกก่อนแน่นอนครับ
อ๋อ โอเค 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 งั้นก็ไปเลย ไม่ต้องเสียเวลา ก็คือมันจะไม่มีโอกาสออกก่อนถูกต้องไหมครับ ก็คือมันจะไม่มีโอกาสออกก่อน เนี่ย135เราสุ่ม5ครั้งก็คือได้ทีละ5 5 5 5 5 5สุ่มปุ๊บ อุ้ยแต่สร้างสวยอะแบบสวยมากอะ เอาดีมันใช่หรอ มันไม่มีการออกก่อนเหรอ
คนดูมาเยอะจัด
โอเค โอเค ไม่มีการออกก่อนก็กดเลยครับ ปึ๊บ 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 เอาเลย155 160มันลดราคาด้วยนะ3วันนะทุกคน
สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่เอก
สวัสดีปีใหม่ครับ Saber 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 อุ้ยสีม่วงอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อกงล้อเวทมนต์อันนี้ดี ปึ๊บ185 190
ค่าเสียหายเท่าไหร่ 55,555
โอเคได้แล้ว1ลูกแก้ว แกนดวงจิตลึกลับก็ 216 216ได้5ครั้ง
การันตี
8,600 ก็เกือบหมื่นอ่ะ
แอดคอซาวานแนค่า 576 ไม่แน่ใจครับ
ก็โอเคนะผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะเอาตรง แต่ผมมองว่าจริงๆมันควรแบบ
มีโอกาสออกก่อนอยู่ครับ
อ๋อ มันมีโอกาสออกก่อนอยู่แล้ว เอ้า แล้วเมื่อกี้คนดูบอกว่ามันไม่มีโอกาสออกก่อน
แต่ยาก
คืออะไร คืออะไรเนี่ย ผมโดนหลอกเหรอ มันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย นี่ไงดวงจิตลึกลับออก 0.05 มันมีโอกาสออกก่อน โอ้ย มันมีโอกาสออกก่อน มันมีโอกาสออก มันมีโอกาสออกครับทุกคน แต่ของเก่าไม่มี โอเคครับ อันนี้ก็รับทั้งหมดที่เราสุ่มได้
คนดูต้ม
โอเค ราคากิจกรรม นี่นะ ที่มีให้แลกนะครับทุกคน แลกเลย
จอนขายต่อเลยครับ
นี่ เอาแล้วไง แล้วผมได้มาแล้วไง แล้วผมได้มาแล้วไง
ฮอตเฟกเคลื่อนไหวเข้าแล้วยังครับ
เชี่ย skin สวยจัดอะ
เล่นโชว์ด้วยนะ
อุ้ย
ฉันก็ลืมไปเลยว่ามีสู้ปอปอ
สวยมากก็คูปองของเราเมื่อกี้ 4,300 1362 3,024 เพชร กับ 70 ลูกแก้ว ก็รวมๆ skin เนี้ยอยู่ประมาณ
คุ้มจัด
8,000 9,000 เพชรประมาณนั้น ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ออกก่อนนะ ก็รวมๆเนี่ยประมาณเกือบหมื่นเพชรสำหรับ skin Codename Storm นะครับของ Saber แล้วก็มีกิจกรรมใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือ M7 นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแบบพวกเกนเจอร์คาโตจกัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
1,400
ให้เราได้แลกกันนั่นเองนะครับ นี่นะเนี่ยตัวละครนะครับที่มีนะครับก็สามารถไปแลกแล้วก็ไปหมุนได้นะครับทุกคนกับกิจกรรมตอนนี้คืออัปเดตมาวันที่ 1 มกรานี่คือกิจกรรมแบบ skin สวยๆนี่เพียบเลย มาถึงผมก็เสียไปแล้ว 4,000 เพชร 3,000 เพชรโอ้โหป่ะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เดี๋ยวเราไปดู Saber กันดีกว่าครับว่า skin นี้ที่เราแลกมาเป็นยังไงครับผม ลุยครับ มาแล้วครับผม Saber นี่ Saber Codename Storm skin อย่างสวย คุ้มค่าแก่การเติมแน่นอนนะสำหรับใครที่เป็นแฟน Saber นะครับผม นี่ โอ้โหคือแบบแค่หน้าตอนเลือกตัวก็คือแบบสวยจัดอะเอฟเฟกนี่ถือว่าอลังการมากครับ สีแบบสดใสงดงาม แล้วก็นี่ครับกรอบหน้าเลือกตัวละครครับผมทุกคนอันนี้ นี่โอ้โหแบบ skin มันแบบเปียกน้ำแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบสวยมากเลยนะ ผมชอบนะ มันดูมีแบบมิตินะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกับ Saber นะครับ แล้วก็เห็นเขาบอกว่ามันต้องฆ่า 10 kill ด้วย มันถึงจะเปลี่ยนเป็นร่างสีแดงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้ผมจะทำร่างสีแดงได้ไหมนะครับผม
獲物の命、逃亡は不可。
ฟาร์มก็ไม่ได้ช้านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮลเคิร์ดเฮ้ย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 มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วไอ้ตัวนี้ แม่งน่ากลัวชิบหาย ตัวบ้าตัวบออะไรไม่รู้เนี่ยคานมาเนี่ย หาดักก่อน เดี๋ยวเขาก็ต้องวิ่งมานะ
技術は器に過ぎない。
โอ้โหเลนบนแบบนัวจัดเลย ให้กลางเคลียร์
武器と何
creep ไป ลานอยู่กลางเหมือนกัน โอเค
ここで終わる。
ชึบชับโชะเลย ชึบ ชึบชับโชะเรียบร้อย โดนผมชึบชับโชะไป อุ้ยเลนล่างก็โดนอีกแล้ว โอ้โห ต่อยรัวเลย
稼働良好。俺の領
อุ้ยแรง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 รอ2 วิ 2 วิมันไม่ได้ดูดเลือดแรงขนาดนั้น มันไม่ได้ดูดเลือดแรงขนาดนั้น
こちらスト
สวยครับ2 kill มาแล้วครับ
完璧な討伐を確認。
อุ้ยปิดไฟด้วย
ここで
สวย
海の中にいるのは終わりにして。
เดี๋ยวต้องรอให้โซล่า ulti อ่ะ
ここで終われ。
โอเค flick แล้ว ถ้าโซล่า ulti เลือดมันจะน้อยลง
日々を貫き、
ต้องรอให้มัน ulti นะ
地平はおのずと現れる。
แล้วค่อย ulti
ここで終われ。終わりにして。
อุ้ย โดนไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย เกือบโดนแล้ว Ulti แล้วก็เรียบร้อยดิ ulti แล้วเรียบร้อยแน่นอนนะ damage มันไอ้นี่นะครับเลือดมันเบาเลือดมันน้อยลงนะทุกคน เฮ้ย
任務開始。
โอ้โห สวยดิ โอ้โหแบบนี้สวยผมบอกเลยเฮลเคิร์ดอยู่โดนแทงแตกไปแล้วคือแบบโดน smackdown ด้วยนะวาบวาบเต้นเต้น ตายซะ มาละคิวที่3สวย คิวที่4
完璧な討伐を確認。任務開始。
โดนมาเลยหรือเปล่าเฮ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย แล้วเพื่อนเราโดนหมดแล้วไง ยัง ผมยังอยู่ ลาอันสี่แล้ว
完璧な討伐を確認。
โอ้ย กลายเป็นตีหลอดให้มัน กลายเป็นตีหลอดให้มันว่ะโอ้ยสวยแล้วว่ะ สวยแล้ว ไม่นะ โอ้โห สวย ได้สองได้สองอุ้ยป้อมแตกหมดแล้วตอนเนี้ยดันป้อมเถอะ เอาละครับอีก1คิวครับทุกคนตอนนี้ ผมจะฆ่าครบ10แล้วครับผม อีกแค่คิวเดียวเท่านั้นเราจะแปลงร่างแล้วไงจริงๆเราตีหล่อได้นะแต่ผมต้องไปกันบนแล้วว่ะ สวยและตอนนี้ผมก็อัปเกรดเป็นร่างสีแดงแล้วครับ เอาแล้วไง อุ้ยอย่างสวยสีแดง อุ้ยเท่จัดดูดิ อุ้ยร่างแดงมาแล้วครับสวยจัดเลยครับทุกคนจอกอมาเลยดีกว่าต่อไป ชุบชับชุบชับเลย เรียบร้อย skill เปลี่ยนสีด้วยครับ อุ้ย อันตีงี้ก็ตาย 100% น่ะ
無力化完了。
ผมบอกเลยถ้ามันอันตีงี้ก็คือตาย 100% ครับ ตีตีตี สุดหล่อตีเต่า โอเค กลับบ้านด่วน แม่มาตามแล้ว
未来。
กว่าจะได้หลอด โอ้โห นี่ไงล่ะ วาเลนติน่าเรียบร้อยครับผมแบบนี้
完璧な討伐を確認。
1 ulti 1 kill แน่นอน โอ้ยหูลาน ตายเลย แต่เราได้3 kill ครับ ฮะทีมตายหมด
稼働了解。この
กูควรทำไง
俺の領域だ。主兵装、更新完了。
ควรทำไงเงี้ย ควรทำไงก็เอาดิ ก็ใส่ดิ
無力化完了。
เอาไงอ่ะ ขายรองเท้าเพื่อออกเกาะเกิด <laughs> โอ้
ここでお前。
เอาไงไม่รู้อ่ะ เกมนี้จะชนะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อย่าเพิ่งยอมแพ้ นี่อะไรเหยื่อแบบเนี้ย
獲物を排除完了。
เหยื่อแบบเนี้ย เหยื่อแบบเนี้ย เราจะได้ไหม
刃の舞、グリーンファルコンの一撃。
ตายซะ
制御を最適。
1 ulti 1 kill เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเสียเกิดเดี๋ยวเสียเกิด โอ้ย โอ้ยโอ้ยเสียเกิด โอเคผมเสียเกิดละ
主兵装。
อุ้ยไม่น่าเลยน่าจะวับกลับบ้านอีกแบบนี้โดนจิ้มดิครับเอาแล้วไง <laughs> เอาแล้วไงคีบสู้สู้คีบสู้สู้ <laughs> นี่เราถึงขั้นมาเชียร์คีบแล้วเหรอวะ สู้เขาสู้เขาดีดี <laughs> น้องฟ้าช่วยเพื่อนไป คีบไม่ต้องเชียร์ละช่วยเพื่อนเลยดีเอาไว้ตายฟ้า ฟ้าเอาไว้ตายฟ้า ฟ้าเอาไว้ตาย
俺が地に伏していられる。
ไปตายน้องดี
長くはない。
เออ อย่าเก่ง อย่าเก่งลานพอแล้วพอแล้วผมรู้ว่าเก่ง
終わり。
เรียบร้อยดิ
こちらストーム。完璧な討伐を確認。
ไล่ฆ่าเรียงตัวอะไรแบบนี้
任務開始。
เรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิ วู้ ยากจังวะแค่รีวิว skin Saber เนี่ยมันเล่นยากเกินไปเปล่า <laughs> โอ้โหแค่รีวิว skin แม่งโล่ไปแบบเกือบ30โอ้โหเท่จัดเลยอ่ะร่างสีแดงอ่ะ โอ้โห ถ้ากดกับเพื่อนเราอาจจะเล่นง่ายกว่านี้นะครับเพราะว่าโซโล่เกมเนี้ยหรือว่ากด2เนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นยังไงนะครับผมทุกคนเกมนี้นะเกมที่เรารักนะครับกับ Saber Storm นะครับผมบอกเลยว่า skin นี้เป็น skin ที่ผมน่าจะให้แบบเท่ที่สุดของ Saber แล้วนะครับผม skin นี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลืมคอมเมนต์ใต้ description มาคุยกันนะครับว่า skin เนี้ยเพื่อนๆสุ่มเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับผมคือเอกอะได้ 3,000 เพชรสุ่มนะเพราะว่าผมมีลูกแก้วอยู่แล้วนะครับก็เสียไป 3,000 เพชรได้มา 70 ลูกแก้ว นี่ MVP แล้วก็ damage ที่ทำไปครับ 120,000 35% ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมกันในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อ <laughs> เล่นเหนือทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวไว้เจอในคลิปต่อไปนะครับบอกว่าจะเป็นตัวอะไรอีกนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับยังไงสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับไปเจอในคลิปต่อไปครับผม